สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับน้องฉีนะคะ คลิปนี้ก็มาอัดเล่นๆนะคะ ไว้ลงใน YouTube นั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรลงก็ลงคลิปนี้นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เหมือนน้องฉีจะมาเจอพี่โจ ว่าแต่ฉีลูกไปติดตังอะไรพี่โจเขาหรือเปล่า ว่าไม่ได้ติดอะไรเลยนะ ว่าแค่ไปกินขนมปังแล้วหลังเสร็จเขาแล้วก็อัวก็ไม่ได้จ่าย ฉีลูก นั่นแหละลูกที่เขาเรียกว่าติดหนี้ ฮะ อัวไม่รู้จักติดหนี้อัวอยู่เมืองจริงมา10 ปีอัวไม่รู้จักติดหนี้เลย ว่าแต่เมืองจีนมันไม่มีติดหนี้เหรอวะ ไม่รู้อัวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่พี่แอร์เขาโดนจะหน้าไปแล้วนะ ว่าแต่เราควรไปช่วยพี่แอร์ไหม ก็ควรมาช่วยสิ โอเค เสร็จเครื่องนี้ก็ ทำไมหัวใจมันเต้นแถวนี้ หัวใจเต้นแล้วหน้าแดงทุกที พี่โจไปไหนแล้ว ฮะ ฉี่ขอโทษนะคะ อันนี้จะไปโทษฉี่ก็ไม่ได้นะ ต้องช่วยตัวเองที่ เดอเองค่ะ <laughs> ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่แอนเขาล้มอะ หิวหิวเกาตูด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  นี่คนภาคอัวให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง ก็ภาคดีๆได้อยู่หรอกนะ ฉี่แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของช่อง ก็อีช่องนี้มันโลกจีไง ฮะ พี่โคตกตึกค่ะช่วยด้วย เหมือนพี่โคเขามันจะมาช่วยเราฮิวนะคะ แต่ว่าพี่โคเขาตกตึกอะ <laughs> เอาเป็นว่าเราเข้าไปวิ่งเล่นในโลกภาพถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกมา หวังว่าพี่โจเขาจะไม่อยู่แถวนี้นะ อัวไม่อยากเจอพี่โจ เพราะว่าอัวจุกพี่โจไม่เป็น ฮะ อูเชียด อะไรนะ เมื่อกี้หล่อนพูดอะไรนะ ว่าไม่ได้ยิน ตายอะสวยๆไปอีกหนึ่ง มาเจอกันที่หน้าปากซอยอีกแล้วนะ เอาอีเด็กนี่ เมื่อคืนค่าขนมปังฝรั่งเศสกูด้วย เอ๊ะ พี่โจเขาเป็นคนอังกฤษไม่ใช่เหรอวะ ทำไมพี่โจเขาพูดไทยได้วะ ก็กูเรียนไง อ้าวอ๋ออ๋ออ๋ออัวเข้าใจละอัวเข้าใจละ วันหลังก็ไปเรียนภาษาจีนที่วัดเส้าหลินเหมือนอัวด้วยนะ จะได้ใช้กระบวนท่าพิเศษ ไม้ไผ่ตะลองตองแตงได้ กระบวนท่าอะไรวะน่ะ ฉี อัวก็ไม่รู้อัวพูดอย่างนั้นแหละให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นงอกแงกงอกแงก โอแช่โดนได้เลย โอ้ไม่โดนแน่ โอ้โดนแล้ว กิบอายแล้ว ว่าโดนแน่ว่าโดนแน่อ้า โอนโชว์เดอไปอีกหนึ่ง อ่ะไม่โดนได้ไงวะน่ะ ว่าแต่พี่โจเขาจะใช้บีกลับมาเราไหมเนี่ย ไม่อยากดูช้าบีเลย หวังว่าพี่โจเขาจะไม่บีใส่เรานะ เอาละฉี หุบปากแล้วก็มาคืนค่าขนมปังฝรั่งเศส ว่าไม่รู้เรื่องว่าไม่รู้เรื่อง ลือทวงผิดโคแล้ว ก็คนที่มันอยู่ในเกมนี้น่ะ มันก็ติดค่าขนมปังฝรั่งเศสฉันไว้ทั้งนั้นแหละ อ๋อเหรอ แต่ว่าไม่ได้ไปกินไม่ได้กินก็บ้าแล้วอ่ะอ้วยอรักก็ได้อ้วยอรักก็อ้วกินแต่ลือก็มากินข้าวหลามของอ้วเหมือนกันนะ ก็ได้มาข้าวหลามนี่ แล้วข้าวหลามกับขนมปังฝรั่งเศสมันต่างกันเออ หุบปาก แล้วก็นอนดมหญ้าไปซะ เอ๊ะแต่เครื่องเซอร์เดี๋ยวนี้มันก็ไวจริงๆเลยนะแป๊บเดียว วิ่งไปเลยฉีพี่มาช่วยแล้ว ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยพี่โค จงใช้ชีวิต ท่าน ว่าแต่พี่โจเขายังตามเราอยู่โอ้ตาม ไม่ตามก็บ้าแล้ว จุได้จุเลยพี่จุได้จุเออ จุเลย จุสิโวย จุด หุบปากไปเลยนะฉี่แล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้ แล้ว คืนค่าขนมปังฝรั่งเศสกูมาด้วย กูไม่คืน กูไม่คือจ้าให้กูก็ไม่คือ ช่วยด้วยช่วยอัวด้วยฮะ ตอนนี้เราควรสตันกับคำไหนก่อนระหว่าง อีฉีโดนนั่งแล้วเพื่อนไม่มาช่วย กับ พี่โจพกปิปเปอร์ โจเซฟที่ไหนมันพกปิปเปอร์วะเนี่ย อีชิบหายหายตายหาแล้ว เพื่อนแม่งจุนาโร ใครก็ได้มาช่วยน้องชีที น้องชีจะบินแล้ว น้องชีไม่อยากเป็นนาซาความฝันของน้องชีคือเป็นแม่ค้าขายข้าวหลาม ไปเลยน้องฉีถือว่าตอบแทนที่น้องฉีเคยช่วยพี่ บุยโคชีอีฉีจะไม่มีวันลืมเลย เอาเป็นว่าฉี่ลูก หนูรีบๆวิ่งออกไปประตูเถอะลูก เอ๊ะ ทุกคนต้องมาโฟกัสกับความเด๋อของอีหวานก่อนนะคะ มันลืมว่าฉี่ในโลกภาพถ่ายน่ะ มันโดนนั่งอยู่ <laughs> เอาละฉี่ บินกลับไปที่คฤหาสน์ก่อนเลยนะ ไม่เอาอัวไม่อยากเป็นนาซาอัวไม่อยากไปอวกาศ ไม่ หุบปาก เอาละมันจะมีเซอร์คนไหนอีกไหม ช่วงส่องเวรส่องกรรม ในขณะนี้ดวงตาวิเศษกำลังจ้องคุณลูก้าที่ในเกมอีหวานมันหัวร้อนมาก เพราะว่ามันอยากได้แต้มนะคะ มันอยากได้แต้มค่ะ อีกนิดเดียว มันก็จะได้ลูกเต๋าแล้ว แต่อีลูก้ามันไม่ออกก็คือ ตอนนั้นอีหวานก็คือด่าสารพัดเลยนะคะ ก็คือตัดออกไปแล้วนะคะ ไม่มีความหัวร้อนแล้ว โอเค แอนนี่ลูกออกไปเถอะลูกมันเสียเวลาชาวบ้าน มันเสียเวลาชาวบ้านนะลูก โอเคค่ะ หนูออกก็ได้ ร่อนหอย ฮะ อะไรนะ